สวัสดี
ไม่กูสวัสดี
Socialcam ชื่อตานะยังไม่มีแฟน นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ มีแฟนแล้วเป็นชื่อฟุก
รักฟุกไหม
รักฟุกมากนะ
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อสีน้ำ
เราไม่เค ยรัก
มีแฟนยัง
มีแล้วชื่อ
กัน
รัก
น็อต
เราไม่
ใคร
รักน็อตมาก
เคยได้พบกัน
มึงไม่ถ่ายกัน
จะถ่ายไหม
กูเอง
ไม่ถ่าย
แม้ว่ามันจะ
รักน็อต
ตอนนี้อยู่ห้องคอม แย่งอาจารย์เล่นอยู่
ใช่หรือเปล่า
ว่างมากเลย
ใช่กู
เฮ้ยอะสีน้ำ
คิดถึงน็อตคิดถึงน็อตมาก
ปล่อยให้เธอไป
เบน
ตอนนี้ตาลแอบชอบ
พอเหอะ
นี่กำลังจะลงไปกินข้าวแล้วเหลืออีกแป๊บเดียวตอนนี้กี่โมงวะประมาณ
ตอนนี้สิบโมงห้าสิบเจ็ด
เออสิบโมงห้าเจ็ดอีกสิบเอ็ดโมงจะลงไปเจอก้าแล้วอาจีก็จี
มาเลยกูจีก็จีมั่ง
จะไปเจอจะไปเจอเปียกแล้วอีเจอเปียกเจอไบร์ทเจอใครตัวนู่นตัวนี่เจอเยอะแยะเลย
อาจีจีจี
เดอะแก๊งเราอยู่ข้างล่างเราต้องไปหาเดอะแก๊งและบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวกินข้าวเผื่อเดี๋ยวกินข้าวเผื่อ
จุ๊บ
เบน